เปลี่ยนแนวอื่นจ้า
สบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้ว คือเก่าเหมือนเดิม
แสนแตกเกค่ากระทิง ค่าเอ็มร้อย
เอามาตั้งทั้งพี่แน่แม่เนาะ มื้อนี้
ไปนั่ง ไปนั่งตั้งพูดก็ได้เนาะ
สามเฒ่าเว้านัวหัวม่วนกันพี่น้อง
สามเฒ่า
แม่น
โสความเก่าความหลัง
เก่าความหลัง
โสความเก่าความหลัง ปานเกิดแต่โดน
ผู้มากมายประสบการณ์เนาะ พ่อใหญ่หวังอยู่สาวน้อยจักปีแล้วบ่
โอ้ย มันนับจนหลงแล้วล่ะ เริ่มแล้วว่าแม่น ว่า
เนี่ยของผมเนี่ยเข้าปีที่ 31
ข่อย
35 36
ข่อยว่าแท้ก็จะเป็น 29
สูสีกัน เออ สูสีกัน
คันบ่ 29 ก็ 30 รอบประมาณนี้
30 ประมาณ สูสีกัน
อยู่วงสาวน้อย
มา เจ้าเขามาอัดอันหาเมียให้ผัวพอดีเนาะ
แม่น
เออ
มาอัดอยู่
ตอนนั้นมาหยัง ตอนนั้นมาซอยติ มาเลย
มาซอย
แล้วไม่ได้มาอยู่เลย
มาซอยไปไปมามาอยู่ ก่อนสิได้มาที่แรกนั่น ไปพ้อพยาการ อันนี้เว้าพูดข้าเจ้าก็สัมภาษณ์ไปแล้ว แล้วเว้าความเก่าให้ฟัง
เออ
บ่เคยเห็นเฒ่าจักเทื่อ ได้ยินแต่ชื่อว่าหัวหน้าหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงว่าซั่นว่า
สาวน้อย
ตอนนั้นเล่นอยู่ลุงอีสานนำกันกับตัวชิดนี่แหละ
เออ
ตอนนั้น ไปหาเดินสายมาคักไปแห้งแล้ว บัดนี้ไปเล่นอยู่ลุงอีสาน
เอาค่าจ้าง
บัดนี้
เก่าเรื่อง
โอ้ ที่เห็นแวบไปแวบมาหั่นบ่
เออ ล่ะ เออ เอาไว้สักกันอันนี้
กินให้แหน่
โอ้ย กินบ่ได้ยิ้มเลี้ยวเอาไว้ละกะ บัดนี้ มื้อนั้นเฮาไปเล่น มันเป็นงานเจ้าภาพเดียว ข้อยจำได้ว่างานหมอลำมัน อันลุงอีสานนั่นจ้างไป มันอยู่กลางทง มันบ่มีเครื่องปั่นไฟ พอดีพ่อเราเพิ่นมีรถโตโยต้ากับเครื่องปั่นไฟสมัยตะกี้เนาะ บักพ่วงดากรถ เครื่องปั่นไฟน้อยเพิ่นแหม เหลืองๆ แหม เออ พยาการเด้ เพิ่นไปผู้เดียว
ผู้ขับลากก้อนหมู่กับมันค่อยแล้ว
เออ แหละเพิ่นไปทงไป ลงไปทงไปหน้าพุ่น พอดีหมอลำมันบ่มีเครื่องปั่นไฟตะกี้
หืม
แต่หน้าจอยเล่าเนี่ย
แต่หน้าจอแม่น มันคือบ่ไปใส่มาใส่ มันคือมืดอื้อคือจังซั่น
มันคือเป็นซั่น นี่เป็นซั่นติ
มันปรับแสง
หาแต่แนวยืมไม่กันกิน
บัดนี้ก็เลยอัน บ่เคยเห็นเฒ่าเทื่อดอก เฒ่าก็ว่าจักไปเป็นหมอลำคณะใด แต่บ่เห็น แต่ว่ารถเพิ่นนั่น ป้ายเพิ่นน่ะเพิ่นติดไว้สาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่
แม่น
เออ เพิ่นลากไปนั่นน่ะ เออ รถ
โตโยต้าสีน้ำเงิน
โตโยต้าสีน้ำเงิน เล่ามีรถคันเดียวสมัยตะกี้ มีคันนั้นล่ะ
มันข่อยล่ะเป็นผู้ขับบ่
เออ นั่นล่ะ
แม่นบ่
ไปอยู่กลางทงบัดนี้ มื้อนั้นงานสาว งานอันลุงอีสานมันมีสองของมื้อเด้ มื้อแรกเราก็บ่ทันถามดอก เราไปยืน มึงนี่เฒ่า
ไปยืนเบิ่งไลฟ์ ว่าไงว่าไปเบิ่งไลฟ์ไป
กวาดเพิ่นนุ่งเสื้ออันสี อันสีน้ำเงินเพิ่น
ตอนนั้นเราก็สิประมาณส่ำหนุ่มโจนี่แหละอายุ
แม่น ลาวนุ่งเสื้ออันสีน้ำเงินเพิ่นอันสีเป็นชุด เป็นคือชุดอันซาฟารี
ยืนก่อนเด้อ เบิ่งก่อน
เออ เดี๋ยวเบิ่งอยู่กันแท้เด้อ เฒ่านี่มานำรถอัน
รถเครื่องปั่น
เครื่องปั่นว่ามายืนตื่นซ้อมมึงเฮาดีดกีตาร์อยู่ว่ะ ตะกี้ข่อยเล่นกีตาร์อยู่ รุ่งอีสานข่อยเล่นหามรุ่งหามตายอีหลีเด้ ถามตะกี้เบิ่ง
แม่น นี่ อันนี้พระเอกอยู่นำกันแม่นบ่ ตอนนั้น
เอกเหมือนกัน บัดนี้มือคีย์บอร์ดก็บ่แข็ง เอากีตาร์ลากเอาเบิดเด้ตะกี้ ยืนเล่น บัดนี้มื้อสองเว้ย เลยไปหาข้าวกินอยู่ข้างคูกันแท้นา ลำอยู่กลางๆ ท่งอีกมื้อนั้น ข่อยไปตักต้มปลาข่อมากิน ต้มปลาข่อกับตำแจ่วมา พอดีเฒ่าย่างมา มา มาครับพ่อ มากิน กินข้าว เออ หาลูกข่อยกินนำอยู่ ว่าซั่นเพิ่นว่า มานี่ก็หาสู่กันกินไปเอา เดี๋ยวข่อยไปจกข้าวมากินเพิ่นน่ะ เพิ่นเลยไปจกข้าวมาอีก มาเพิ่มกันเน้นมานั่งกินข้าวกับต้มปลาข่อ อยู่ข้างอันนั้นแม่เจ้าภาพแกงปลา ปลาข่อมาให้ ใส่ผักบัวบักหลาย แต่แซ่บคือหยังเพิ่นสาสางมันเถาะ จักว่าลำอยู่หม่องไหนจำบ่ได้ กินอยู่ข้างคูแท้นาขาย อันเว้าคุยกันไม่ถามบัดนี้ เจ้ามาอยู่นี่เจ้าโดนไปว่าซั่น โอ้ย ผมก็อยู่แต่โดนแล้วครับว่าซั่น เจ้าได้ค่าแรงจักบาทว่าซั่นเพิ่นว่า
เออ เพิ่นถาม
เพิ่นว่าจังซี่เด้ ได้ค่าแรง 500 ครับ เลยว่าจังซี่ กีตาร์แม่นของเจ้าบ่ แม่นครับ อันแนวเหยียบนั่นแม่นของเจ้าบ่ กินกันนำ คุยกันไปนำ เพิ่นเอิ้นแนวเหยียบเนาะ ครับ กาของผมล่ะครับ ว่าซั่น
ว่าถามว่าอุปกรณ์หากิน
อุปกรณ์หากินครับ บัดนี้ อัน เจ้ามาเล่นอยู่จักปีแล้วอยู่นี่ว่าซั่น โอ้ย ผมมาเล่นนี่มันปี 2 ดีบ่ นี่ปี 3 นี่เข้าปีนี้แล้วว่าซั่น
เจ้าแต่รุ่นตั้งเลยติ
ฮะ
แต่รุ่นตั้งวงเลยบ่
แม่นประมาณนั้นเนาะ แต่คิดเริ่มรุ่งตั้งวงรุ่งอีสาน บัดมีงานแน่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 เด้ แต่กี้สูสีกับสาวน้อยเพิ่นเด้ งานหมอลำแต่กี้แนวเขาก็บ่ได้ไปงานปิดวิกเนาะ
ครับ
มานี่ก็เฮาแต่ไปแต่งานจังซี่ เพิ่นเลยถามว่า บัดนี้บอกว่า เจ้าไปอยู่นำข่อยบ่ ว่านะ โอ้ย ผมไปบ่ทันได้ดอก อันผมคาอันเว้า คาท่านเว้ากัน เป็นคำเว้ากันกับหัวหน้ารุ่งอีสานเพิ่นอยู่ เจ้า หมู่เจ้ามีสัญญากันอยู่ติว่าซั่น บ่ครับ บ่มีสัญญาดอก สัญญาปากกันนี่เว้ากัน เออ ก็ซั่น เอาจังซี่ก็ได้ เจ้าไปซอยข่อยนี่เด้อ ว่านะ
เออ ไปซอยก่อน
ไปซอย มันไปซอยจังได๋ นักดนตรีอยู่หั่นเพิ่นก็มี บ่ ข่อยมักเจ้าเล่นกีตาร์วะ ว่าซั่น บรรยากาศว่าจังซี่นี่
เออ
ข่อยมักเจ้าเล่นกีตาร์วะ
เพิ่นมักลาย
เพิ่นมักลาย เพิ่นมักเห็นข่อย ตะกี้ข่อยบ่นั่งเทียได้เนาะ ช่วงอายุตะกี้เนาะ ข่อยยืนเล่น ช่วงอายุ 30 ยืนพายกีตาร์แล่นออกหันอยู่นี่ มันก็แบบนั้นเนาะ โอ้ย มันจังได๋ บ่ ไปโลด คันข่อยจ้าง ว่าซั่น ข่อยเป็นหัวหน้าเงินดอก ข่อยเอาที่ข่อยสิเป็นผู้จ่าย แล้วว่า ไปเลย ว่าซั่น เลยว่าบัดนี้
ก็บ่แม่นงานแรกเพิ่นมาอัดเลยติ
จักว่าอยู่หม่องไหนวะ แม่นอัดถึงแม่นหยัง ข่อยจำบ่ได้ เดี๋ยวข่อยจำได้แต่มื้อเว้ากัน บัดนี้เขียนเบอร์โทรศัพท์เพิ่นให้กับที่เขียน เพิ่นวาดแผนที่เนาะ
เออ ว่ามานี่ มานี่
บ้านเจ้าอยู่ไสว่าซั่น บ้านบ่อน้อยนี่แม่ ฟากกันโคกสุมมานี่ ตะกี้โรงน้ำตาลก็บ่มี
แม่น
ทีนี้ โอ้ ก็บ่ไกลกัน แล้วว่า นี่เด้อ ข่อยสิวาดไป เจ้าเคยมาบ้านแพงบ่ ว่าซั่นว่า
เออ
เคยไปทางขอนแก่นครับ ว่าซั่น เจ้ามีรถบ่ ผมมีมอไซค์อยู่ครับ เลยว่าจั่งซี้
เออ
เออ เจ้าขี่มอไซค์ เจ้าไปถามหาเลย เฮียนพ่อ เฮียนพ่อพยาการ เจ้าขับมาแล้ว เจ้าถามคนมาเรื่อยๆ มันสิผ่านบ้านหนองบอน มันสิเป็นบ้านแพง ลาวว่า
เออ
บ้านแพงก็บ่มีร้านลาบร้านหยัง บ่มีเด้ตะกี้
บ่มีดอก
บ่มีร้าน บ่มี เจ้ามาเห็นหนองน้ำใหญ่ๆ เจ้ามาเห็นหนองน้ำแล้ว มันสิมีถนนเส้นหนึ่งข้างๆ หนองน้ำ
แล่นเลาะไป
เจ้าแล่นเลาะน้ำไปเลย เจ้าไปถามหาเฮียน
ไปพร้อมเลย เฮียนเสาไฟฟ้าใหญ่ๆ ละ ว่าติ
เพิ่นวาดว่าเฮียนพ่อใหญ่สงกรานต์ เฮียนผู้ใหญ่บ้านเด้อ ว่าซั่น เพิ่นว่า <coughs> เดี๋ยวเป็นผู้ใหญ่บ้าน <coughs> แล้วว่าได้พร้อม ไปถามโลด เฮียนข่อยอยู่ข้างน้ำ มันสิมีศาลากลางน้ำดอก ว่าซั่น
เออ
โอ้ ครับ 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 ว่าซั่น มานี่ก็เลยวาดแผนที่ให้ แล้วเขียนมื้อฮอดงานให้พร้อมเด้ ว่าวันที่เท่านั้น วันที่เท่านั้น เท่านี้ แล้วเขียนให้
แต่ว่าไปวางไปนี่ มีศาลาแล้ว
มีศาลาแล้ว
ก็มียี่ดูก ก็มียี่ทินไปอยู่ศาลาบ่ทันมี
มันมี หมู่นี่ไปก่อนอยู่
เออ
บัดนี้ก็เลยเขียน เพิ่นเขียนว่า คันมื้อใดว่างเจ้าก็ไปซอยข่อย บ่เป็นหยัง คันมื้อใดบ่ทุ่มกัน นี่เด้อ ว่าซั่น ไปเขียนให้ ก่อนที่ได้ไปเล่น
แต่ว่าเราอายุบ่ทันส่ำโจนี่เด้ ตอนนั้น 30 กว่านี่
จักว่าสิเท่าใดก็บ่รู้ล่ะ แต่ว่าตะกี้ข่อยว่าประมาณ 20 กว่า ข่อยไปซอย ข่อยเป็นหนุ่ม
เราอายุประมาณ 30 กว่าๆ นี่ล่ะ
บัดนี้ก็เลย
30
เออ นั่นล่ะ
แต่ว่าเราก็ทรงนี่ตลอด บ่เฒ่าบ่หนุ่มกันอยู่
ไปเล่นตะกี้ ปรากฏว่าเวทีมันสิสองชั้น ดนตรีชั้นหนึ่ง หมอลำชั้นหนึ่ง ข่อยจำได้ครับ โครงสร้างมันสิเป็น
เอาตั้งไว้ซื่อๆ
โครงเหล็กคือจอหนังนี่
แม่น ดึงขึ้นซื่อ
โครงเหล็กเป็นคือจอเรดาร์
เขียนป้ายสาวน้อยเพชรบ้านแพงเทื่อเดียวเลย เขียนใส่ผ้าสาก
ป้ายไว้
ดึงหลักขึ้นเอา ดึงหลักขึ้นห้อยคือหนัง
เอา หนึ่ง สอง สาม
แม่น
เออ จักว่ากันพากันเฮ็ดจังได๋ก็บ่รู้จักกัน แต่ว่ากันเฮ็ดตะกี้แหละไปจังซั่นล่ะ แล้วพากันไป
แต่มีสังกะสีพับสองแผ่น
เออ
เออ ฝนตกก็แม่นข่อยละฝั่งหนึ่ง พยาการละฝั่งหนึ่ง ยืนฝนตกลม
<laughs>
ยืนบ่ให้มันล่ม
บัดนี้
ซุมบ่ได้เซามีแฮงนำหมู่จักเทื่อหยังวะเนาะ นี่คือที่ไปที่มาพี่น้องครับ เดี๋ยวมาฟังตอนต่อไปว่าพ่อใหญ่หวังอยู่จังใดไปจังใดต่อพี่น้อง เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง